สวัสดีค่ะ หงนะคะ จากเพจใช้ดีบอกต่อค่ะ ก็ตอนนี้ก็ปีใหม่แล้วนะคะ ขอสวัสดีปีใหม่เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะสำหรับสาวๆที่ติดตามช่องใน YouTube ของหงนะคะ แล้วก็คนที่ติดตามในเพจ Facebook ด้วยนะคะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ แล้วก็วันนี้คือหงทำ best of 2015 เนี่ยไปแล้วคลิปหนึ่งคือพวก skincare แต่ว่าวันนี้จะเป็น makeup แล้วก็เบ็ดเตล็ดนะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ makeup เนี่ยชิ้นแรกจริงๆอ่ะมันมีไม่กี่ชิ้น เพราะว่าเหมือนกับหงใช้สลับกันไปเรื่อยไปเรื่อยจนบางทีอ่ะเรารู้สึกว่าเออชิ้นนี้ดีนะอะไรเงี้ย แต่ว่ามันไม่ถึงกับขาดไม่ได้ ถ้าไม่มีเราจะแบบหูแย่อะไรเงี้ย มันก็เลยมีอยู่ไม่กี่ชิ้นที่ชอบมากจริงๆ ซื้อซ้ำตลอด เพราะว่าส่วนใหญ่บางอันก็แบบไม่ได้ซื้อซ้ำไงนะคะ เริ่มจากรองพื้นแล้วก็แป้งก่อน แต่ว่าหงไม่มีมาให้ดูอ่ะ เดี๋ยวหงขึ้นเป็นรูปให้ละกัน ตัวรองพื้นที่ best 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 the best คิดว่าต้องมีแบบหลอดที่ 2 หลอดที่ 3 แน่นอน ก็คือตัว Laura Mercier ตัว Flawless Skin นะคะ เดี๋ยวหงขึ้นรูปให้ ตัวเนี้ยคือ finishing มันแบบดีมากอะ่ะ คือมันเนียนกริบ แต่ว่าไม่แห้งตึงเป็นแบบเหมือนแบบโบกแป้งอะ่ะ แต่ว่าแบบปกปิดดีมาก แล้วคือหงใช้ไปงานแต่ง 2-3 ครั้งอะ่ะ คือ work ทุกครั้งถ่ายรูปออกมาสวยดูตัวจริงก็สวย แล้วแบบคือประทับใจมากรุ่นเนี้ย สีรู้สึกหงจะใช้สี Ivory เป็นเหมือนหลอดเขย่าเขย่าอะ่ะ เดี๋ยวเนี่ยขึ้นรูปแล้วก็จะเห็นกันนะคะ ต่อไปแป้งก็เหมือนกันของ Laura Mercier ตัว Translucent ทุกคนคงรู้จักกันอยู่แล้วนะคะตัว Translucent เนี่ยเป็นแป้งที่หงใช้แล้วหงรู้สึกว่า เออมันเหมือนพยุงรองพื้นให้แบบใช้คำว่าพยุง คือเหมือนว่ารองพื้นสมมติว่าเราไม่ได้ใช้รองพื้นตัวโปรดของเราตัวอื่นๆอะไรเงี้ย แต่พอใช้แป้งอันเนี้ย เออ มันก็แบบดูนวลนวลสวยเหมือนกัน ก็เลยชอบมาก แล้วก็แบบใช้ได้นานมากกระปุกใหญ่กระปุกนึงอะค่ะ ใช้ได้นานมากเลย ก็เลยชอบมากๆเนาะ ต่อไปนะคะ อันนี้มีให้ดูละ ไฮไลท์ ตัวไฮไลท์ที่ชอบมากจริงๆเนี่ย คือเพิ่งทำแตกไปตัวนั้นน่ะ ถ้าแบบไม่ได้แตกไปแล้วก็เละละเอียดไปแล้วเนี่ย ก็จะเอามาให้ดู คือหงอะซ่อมแล้ว แต่ว่ามันก็แบบเยินมากอะไรเงี้ยค่ะ คือตัวไฮไลท์ที่เป็นเหมือน Beauty Powder ของ MAC แต่ว่าตอนนี้มีตัวตายตัวแทนที่ใกล้เคียงมาก ก็เลยเอามาให้ดูนะคะ ตัวนี้ก็คือ Glow All Out Glow All Out จาก Soap and Glory นะคะ เป็น Luminizing Radiant Face Powder คืออันเนี้ยมันจะเหมือนเป็นไฮไลท์ แต่ว่า มีสีด้วยนิดนึง คือมันเป็นแบบ ปัดทั่วหน้าก็ได้ หรือปัดเป็นไฮไลท์ก็ได้ หงคิดว่าเขามีหลายเฉดนะ แต่อันเนี้ยออกชมพู เดี๋ยวหงสวอชให้ดู คือมันแบบ คือเนื้อไฮไลท์มันละเอียดมากอะ เห็นไหมก็ไม่รู้นะ ในกล้องอะเดี๋ยวหงปาดเยอะๆหน่อยอะ คือเหมือนแบบตัวไฮไลท์มันละเอียดมาก แล้วมันก็เหมือนเขาเรียกอะไรปัดได้ทั่วหน้า แล้วก็ไม่ได้เป็นเหมือนแบบโอ้โหแกปัดไฮไลท์มาอะไรเงี้ย คือมันละเอียดสีมันไม่ได้เยอะมาก แล้วก็พอปัดเป็นจุดๆ แค่ไฮไลท์จุดๆอะหน้าก็ glow พอดี แล้วก็พอปัดทั่วหน้าหน้าก็ดูแบบ เฮ้ยสุขภาพดี dewy อะไรเงี้ย ชอบมากเลย พร้อมกับราคาก็ไม่สูงมาก เพราะว่ามันขายอยู่ใน Boots นะคะ อันนี้คือแบบ best of the year เลยให้ไป คือหลายคนอาจจะเป็นแบบ Becca เป็น Hourglass เป็นอะไรเงี้ย แต่หงว่าเมื่อเทียบกับราคาคุณภาพอะไรเงี้ย หงให้ตัวนี้ เพราะมันถูกแล้วมันก็ดีด้วย นี่ นะคะ ต่อจบไป อันต่อมา contour หน้าเนี่ย คือเป็น shading คือจะเรียก shading contour หรือ bronzer เนี่ยนะ คือตัวที่แบบเอาไว้เหลาหน้าให้หน้าเล็กๆอะ่ะ หงมีหลายตัวมาก เยอะมาก เพราะว่าชอบเหลาไง ให้เหลาให้หน้าเล็ก เพราะว่า กลัวการทำศัลยกรรมก็เลยต้องเหลาเอา ทีนี้ไอตัวเหลาเนี่ยนะ มันมีหลายแบบ มันมีทั้งแบบ bronzer ที่ทำให้หน้าดูแบบ glow สว่างบลอนด์ทั้งหน้า หรือจะเหลาแบบให้มันเหมือนจริงเป็นเงา แต่ตัวที่หงพบว่ามันโอเคที่สุดเนี่ยมาจาก Sleek ซึ่งอันเนี้ยมันแบบตัวหนังสือเลือนลางมากแล้ว เพราะว่าใช้มานานมาก ตัวนี้มันจะเป็น3หลุม เป็นแบบ highlight bronzer แล้วก็ปัดแก้ม จะเห็นว่า ตัวไอ้ bronzer เนี่ยคือหายไปเยอะที่สุด เพราะว่าใช้เยอะมากจริงๆ ชอบมาก สีมันไม่ส้มอะค่ะ สีมันออกแบบน้ำตาล แต่ก็ไม่ได้ออกน้ำตาลมืดมาก เพราะว่าหงขาวประมาณนึง คือถ้าใช้น้ำตาลดำมากจะดูเหมือนหน้าแบบเปื้อน ก็เลยแบบ อันเนี้ยโอเค นะคะ หงใช้สี light มันจะมีหลายเฉดไอตัวเนี้ย ก็เลยแบบโอเคให้ดูอีกที Sleek เป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากนะ ทั้งปัดแก้ม ทั้ง highlight shading อะไรอย่างเงี้ย bronzer เขาแบบดีอะหลายอย่างเลย อย่างแบบปัดแก้มเนี่ย เยอะสีมากนะคะ ใครที่สนใจก็ไปดูได้ เดี๋ยวนี้ Sleek มันมีเคาน์เตอร์ตามวัตสันแล้วนะ วัตสันที่สยามมาสาขาใหญ่อะค่ะ มีด้วย ใครอยากไปลองก็ไปลองเล่นได้ ไม่ต้องซื้อหิ้วแล้ว อันนี้ best of contour Sleek นะคะ ต่อไปเป็นสิ่งที่ทุกคนแบบ ฉันรู้แล้วว่าแกชอบ ก็ชอบจริงๆ แล้วมันก็ดีจริงๆด้วย คืออันนี้ค่ะ Cosluxe Slim Brow Pencil ซื้อมาไม่รู้กี่แท่งแล้วมันเยอะแบบซื้อเยอะมากอะ่ะ คือดีมากจริงหัวเล็ก เขียนได้ทั้งแบบทั้งถมทั้งเติมสีเขียนเป็นเส้นวาดกรอบวาดอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มีอีกด้านหนึ่งเป็นแปรง นี่ spoolie เอาไว้ปัดปัดให้เข้าที่เข้าทาง ดีมากจริงปลาบปลื้มและคิดว่าจะไม่เปลี่ยนไปยี่ห้ออื่นแล้ว เพราะว่ายี่ห้อนี้ถูกและดีเราไม่รู้จะเปลี่ยนทำไม เพราะว่ามันโอเคแล้วอะคือยี่ห้อแพงกว่านี้มันก็อาจจะมีนะ แต่ว่าแบบเขียนคิ้วมันต้องใช้ทุกวันใช้เยอะใช้บ่อยใช่ปะแล้วถ้าซื้อแพงมันก็จะแบบ เฮ้ยมันแพงเกินเสียดายอะอันเนี้ย work สุด Cosluxe Slim Brow เจ๋งมาก คิ้วไปแล้วต่อไปไปที่ eyeliner eyeliner เนี่ยนะ หงตัดสินใจไม่ได้ระหว่างสองแท่งนี้ก็เลยให้สองเลย นี่สองอัน อันแรกก่อน อันแรกคือมี อายแชโดว์เอ้ยไม่ใช่อายแชโดว์อะไรวะ ไม่ได้พูดถึงอายแชโดว์เลย มี นี่เป็น eyeliner อันนี้หงสีน้ำตาล คือหงอะเคยเอาตัวนี้มาให้ดูหลายรอบแล้วหลายรอบแล้วมากๆ คือเป็นอายแชโดว์ที่แบบพอมันเซ็ตตัวแล้วนะ ไม่ว่าจะถูอย่างไร มันก็ไม่หลุด โดนน้ำก็ไม่หลุด ล้างบางทียังไม่ค่อยจะหลุดเลย <laughs> คือแบบมันดีมากจริง แต่ข้อเสียอย่างเดียวคือมันแห้งไวไปหน่อย อันนี้หงใช้มาจนถึงแบบกุดแล้ว โชคดีที่มันไม่แห้ง แต่ว่าแท่งก่อนอันเนี้ยคือแบบเหลือประมาณเนี้ยแห้งแล้วใช้ไม่ได้ใช้แล้วเสียดายเหมือนกัน แต่อันเนี้ยคือใช้มาจนถึงประมาณนี้แล้วอะมันยังใช้ได้ก็เลย เออโอเค ให้เป็น best of 2015 ไปเลยสำหรับ eyeliner ของ mee นะคะ รู้สึกจะ 219 บาท ซื้อได้ในวัตสันเหมือนกัน หรือว่าในเพจเขาก็น่าจะมีมั้ง ดีมากจริงแบบ ไม่เคยเจออายแชโดว์เอ้ยอายแชโดว์อีกแล้ว คือเนื้อดีใช้แล้วปากไม่แห้งไม่ลอกแถมราคาคือถูกแบบ คุณพระคุณเจ้าถูกมากจริงก็เลยแบบ best of ไปเลยคือเขามีตั้งแต่สี neutral สีแบบธรรมชาติสีน่ารักกุ๊กกิ๊กไปจนถึงสีเนี้ยสีแบบตอแหลตอแหลแบบเดียน <laughs> คือสีแบบว่าชมพูสีแดงสีส้มสีอะไรเงี้ยค่ะมีหมดเลยแล้วแบบเนื้อเนียนเนื้อดีราคาถูกแพคเกจจิ้งไม่ คือถามว่าสวยไหมสวยแต่ว่าเลอะง่ายไปหน่อยเนี่ยเลอะเขอะเกอะกังแต่ว่า ถ้าแบบไม่สนใจเรื่องแพ็กเกจนะดีจริงๆดีมาก อันนี้นะคะอ้อเมื่อกี้ที่หงบอกว่าอายแชโดว์ที่หง ปลาบปลื้มอ่ะไม่มีจริงๆมีนะมีนึกได้หนึ่งตัวเมื่อกี้นี้คือตัวmaybelline The Nudes อะค่ะที่เป็น palette ของ Maybelline เดี๋ยวหงขึ้นรูปให้ คือ palette เนี้ยหงพกไปไหนมาไหนตลอดเลยคือเนื้อดีประมาณนึงราคาถูกมากแล้วใช้ได้ทุกโอกาสก็เลยแบบ มีตัวเนี้ยแหละเมื่อกี้เพิ่งนึกได้ว่ามีตัวเนี้ยแหละที่แบบถ้าจะให้ best of นะจะให้ตัวนี้คือ Maybelline The Nude อะค่ะแต่ว่ามันเป็น limited อะมันไม่มีขายแล้วเขาจะมีอีกเฉดอีก 2-3 เฉดที่เมืองนอกมีแต่ว่าบ้านเรายังไม่มีเนื้อดีเนื้อแบบใช้ได้เลยมีแบบหล่นร่วงนิดนิดหน่อยหน่อยแต่ว่าถือว่าดีมากทีเดียว ต่อไปมาสคาร่า2อัน จะเป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากตึดึง2อันนี้นะคะอันแรกก่อน Revolving อันเนี้ย Revolving เป็น Big Cover นะคะเป็นของญี่ปุ่นน่ะ อันเนี้ย แต่ว่ายี่ห้อไม่มีแล้ว ฉีกไปแล้วแต่ว่าแท่งเป็นเขียวๆเงี้ยราคาไม่เกิน190บาทอะ ดีมากขนตาหนาติดทนกันน้ำยาวขึ้นหนาขึ้นในราคาที่แบบ ไม่ถึง200บาทอะถูกกว่า drugstore แบบถูกกว่า Maybelline L'Oreal อะไรอย่างงี้กะนะคะอันนี้1 2คือที่พูดเมื่อกี้คือ Maybelline ราคาเนี่ยประมาณ300กว่าบาท400แต่ดีมากและ Sensational นะคะจาก Maybelline คือได้เรื่องขนตาเรียงเส้นหนาขึ้นและยาวขึ้น หัวแปรงเป็นต่างกันมันจะมีเป็นโค้งๆเงี้ยค่ะ เวลาปัดมันก็จะแบบเข้ารูปพอดีแล้วครึ่งปีหลังมาหงใช้อันเนี้ยมา2อันแล้วเรารู้สึกว่าติดคือถ้าวันไหนไม่ปัดมาสคาร่าจะรู้สึกว่าแบบแปลกๆอะแต่ว่าอันเนี้ย work จริงๆเฮ้ยเมื่อกี้ eyeliner หงบอกว่ามี2อันใช่ไหม เพี้ยนไปแล้วคือแบบรีบพูดจัดคือมีใช่ไหมคะสีน้ำตาล คือบางทีแบบเจ๊ก็คิดว่าเอ๊ะทำไม <laughs> ข้ามไปกระโดดไปกระโดดมาขอโทษนะคะ อันนี้คือ lb lb เนี่ยหงจะใช้เป็นสีดำ ซึ่ง lb เนี่ยนะ แพงกว่ามีนิดนึง แต่ว่าคุณภาพเนี่ย โอเคคือกัน คือดีพอๆกัน ตัวเนี้ยเป็นของอยู่ในเครือจิวมิกะ สีดำ คือดำสนิทติดแน่นทนนานเหมือนกัน แต่ว่าแพงกว่านิดหน่อย หงซื้อร้านฮิ้วที่เทอร์มินอล21นะคะ พี่ติ๊ก แล้ว เหมือนกับว่าตอนแรกๆก่อนที่หงจะเจอมีอ่ะ หงเจอ lb ก่อน แล้วรู้สึกว่า lb อ่ะ ติดแน่นทนนาน แล้วก็แบบมีความ creamy มาก สีดำเนี่ย lb แบบชนะเลิศมาก เพราะมันดำสนิทจริงๆ สวยมาก ส่วนมีเนี่ย หงใช้มาแต่สีน้ำตาล หงก็เลยแบบ โอเค ปลาบปลื้มกับสีน้ำตาลของมี เพียงแต่ว่าถ้าเป็นดำหงจะเลือกเป็น lb แค่นั้นเอง คือติดแน่นทนนานดีเหมือนกันนะคะ ชอบเป็น best of 2015 เหมือนกัน เรื่อง make up จบไป คือ make up เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องเลือกนะ คือบางทีแบบว่า เฮ้ยคนนั้นใช้ดีมากเลย แต่พอเราใช้อาจจะไม่ดี จริงๆมันก็แบบเหมือนกับ skincare แหละค่ะ ทีนี้ย้ายมาที่เบ็ดเตล็ด ซึ่งเบ็ดเตล็ดของหงเนี่ยนะ มันจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลย นอกจาก สรรพสิ่งที่เกี่ยวกับเล็บ เพราะว่าหงนี่ไง คือทาเล็บเองตลอด ทาเล็บแบบนานมากๆ จะสักครั้งหรือ2ครั้งที่แบบ อาจจะแบบเดือนละครั้งหรืออะไรเงี้ยที่ไปร้านทำเล็บนะ แต่ว่าน้อยอะ่ะ เพราะว่าหลังๆคือทาเล็บเองตลอดแล้ว สิ่งที่ค้นพบว่ามัน work มากจริงๆ กับการทาเล็บนะ ก็คือ 1 น้ำยาล้างเล็บ 2 top coat 3 base coat มีแค่นี้ คือสีเนี่ยไม่ว่าจะใช้สีอะไร คือบางคนอาจจะแบบชอบสียี่ห้อนั้น ชอบสียี่ห้อนี้ สีนั้นติดทนติดไม่ทน แต่ว่า ถ้าเรามี base coat และ top coat ที่ดีอ่ะ มันก็ช่วยไปได้แบบ 50% แล้วอะในความคิดหงนะ เพราะฉะนั้นมาดู base ก่อน base coat เนี่ยนะ ถ้า ให้หงบอกนะ คือหงชอบอยู่ 2 อัน คือ 1 อันนี้ OPI Natural Nail Base Coat เป็น base coat ของ OPI ก็ไม่มีอะไรธรรมดาใสๆ เป็นแบบทาเป็น base แต่ว่าที่ชอบเพราะว่าเล็บไม่เหลือง ใช้แล้วพอทายาทาเล็บไปอะ เล็บไม่เหลือง เพราะว่าตัวเนี้ยมันเป็นแบบเป็นเกราะป้องกันให้ก่อน ชั้นหนึ่งก็เลยแบบโอเค กับอีกอันนึงให้ finishing ต่างกันนิดเดียว คืออันเนี้ย OPI อ่ะจะเป็นแบบธรรมดา คือยาทาเล็บเราเป็นแบบไหนก็จะแบบนั้นอ่ะ ก็คือแบนแบน flat ไปหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่อันเนี้ย Essence The Gel Nail Polish เนี่ย เป็น base coat ที่เขาทำมาสำหรับรุ่นเจล แต่ว่าหงอะเอามาใช้กับยาทาเล็บทุกรุ่นของหงเลย แล้วมันให้ finish ที่ เหมือนเล็บมันหนาขึ้นมาอีกนิดนึงอะค่ะ คือหงเป็นคนเล็บแบน เล็บบางและแบน คือถ้า ไม่ได้ต่ออะคริลิกเนี่ยมันจะบางมากแล้วมันก็แบนๆ เพราะฉะนั้นพอใช้อันนี้ปุ๊บมันก็จะเหมือนเล็บเรานูนๆขึ้นมานิดนึงอะไรเงี้ยค่ะก็เลยชอบแล้วก็มันให้เอฟเฟกต์ที่ดีกับยาทาเล็บรุ่นที่เป็นเจลของ Essence ด้วยแล้วตัวนั้นหงก็ชอบเหมือนกันก็เลยโอเคตัวนี้นะคะ base coat มี2อัน OPI กับ Essence The Gel ราคาต่างกันเลือกเอา ว่า ใครจะชอบแบบไหนเนาะดีเหมือนกัน จริงๆอันนี้ดีกว่าด้วยนะเพราะว่าถูกกว่า ต่อไปสีทาเล็บเนี่ย แล้วแต่เลยใครชอบสีอะไรก็เอาแต่ว่าหงอาจจะทาสีแดงบ่อยสุดเพราะฉะนั้นสีแดงของทุกๆแบรนด์เนี่ยหงก็จะลองแดงนั้นแดงนี้อะไรเงี้ยค่ะมันไม่มีที่สุดอะมันบางอันสีดีแปรงไม่ดีบางอันแปรงดีสีไม่ดีอะไรเงี้ยก็ต้องไปลองเอาดูใครชอบสีอะไรก็สีนั้นนะจ๊ะแต่ว่าสิ่งที่ดีงาม อีกแล้วเป็นแบบถูกกับแบบแพงให้เลือก Top Coat Top Coat อันเนี้ยดีมากคือ Essence The Gel Nail Polish Top Coat เป็นสีเงินเงินอันเนี้ยคือดีแบบ โหยคือประทับใจ Essence มากที่เขาทำมาได้ดีขนาดเนี้ยทาง packaging นะคือดูดีมากแล้วก็เนื้อผลิตภัณฑ์เนี่ย มันเป็น top coat ที่แห้งเร็วมากแบบ ในราคา drugstore นะแต่แห้งเร็วแบบ แห้งเร็วพอๆกันเลยอะกับอันเนี้ยอันนี้คือ best of 2015 เหมือนกันคือ Set Wit นะคะSet Wit เนี่ยเป็น top อันนี้เป็นขวดที่2แล้วที่หงใช้ก็คือแห้งเร็วมากแล้วก็เงานานมากนะคะ Essence เนี่ย อาจจะแบบ แห้งไม่เร็วเท่าตัวนี้แต่ว่าต่างกันหลักวินาทีอะสมมติอันนี้10แห้งภายใน10วิอันนี้จะแบบ7วิอะไรเงี้ย7วิ8วิเงี้ยคือมันแบบ โนสิอันนี้ต้องแห้งภายใน7หรือ8วิอันเนี้ยประมาณ10หรือ12วิคืออันเนี้ยใช้เวลานานกว่านั่นแหละง่ายๆคือแบบเมื่อกี้นับวิแล้วงงอันเนี้ยใช้เวลานานกว่าอันนี้นิดเดียวนิดเดียวจริงๆนะคือเป็นหลักวิอะเอาง่ายๆเอาใหม่ขอโทษค่ะอันนี้15วิอันนี้10วิละกันอย่างนี้ จะได้เข้าใจง่ายๆส่วน finishing เนี่ยอันนี้จะเงากว่านิดเดียวนิดเดียวจริงๆถ้าจะซื้อนะ best of 2015 หงให้2ขวดนี้ถ้าจะซื้อซื้อขวดนี้เถอะมันต่างกันนิดหน่อยแต่มันถูกกว่ามากจริง นี่นะจ๊ะ Essence Top Coat The Gel Nail Polish คืออันเนี้ยเขามาคู่กันมาเป็นรุ่นนี่อย่างนี้ ปึ๊บ นะคะแต่ว่าไม่ต้องใช้คู่กันก็ได้เพียงแต่ว่าหงประทับใจตัวเนี้ยแค่นั้นเองนะคะ ต่อไป น้ำยาล้างเล็บ น้ำยาล้างเล็บเนี่ย อย่าใช้พยายามอย่าใช้ ในเซเว่นหรือใน คือไม่ใช่ว่ามันแบบถูกเลยไม่ใช้นะแต่พอใช้แล้วอ่ะหงเคยลองคือขอบเล็บเป็นขาวหมดเลยแล้วแห้งแบบ ต้องบำรุงเลยอ่ะเพราะไม่งั้นจะทาอะไรต่อไปไม่ได้แล้วเล็บจะแห้งและแตก นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยแบบพยายามหายาล้างเล็บที่มันโอเคหน่อยตัวหนึ่งที่ดีก็คือตัว Revlon ยาล้างเล็บของ Revlon ก็ดีเหมือนกันแต่ตัวที่หงประทับใจสุดๆนะคืออันนี้ Depend Nail Polish Remover หลายคนงงว่าเอ๊ะทำไมเป็นแบบนี้ มันเป็นสำลีจ้า นี่คือเคลอะเกอะกังใช้จริงใช้จังมาก แล้วที่ชอบรุ่นนี้สีม่วงของ Depend คือ มันไม่เหม็นนะ มันไม่ใช่ว่าเขาใส่น้ำหอมให้มันหอมนะแต่คือเขาไม่ใส่เขาทำให้มันมีกลิ่นน้อยที่สุดอะ แล้วมันก็เลยแบบ เวลาอยู่ในรถไง นั่งรถหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เพลินๆนั่งทำไปหรือในที่ที่แบบมีคนอยู่ด้วยเราก็เกรงใจที่บ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นก็รุ่นเนี้ยถือว่าตอบโจทย์ แล้วก็ล้างเร็วมากทั้งสีที่เป็น glitter คือสีคนที่ทาเล็บจะรู้ว่าสีที่เป็น glitter เป็น shimmer เป็นกากเพชรอะไรเงี้ยมันจะล้างยากมากแต่อันเนี้ย ล้างช้านะไม่ใช่ว่าเร็วแต่ก็เร็วกว่าอันอื่นๆ Depends 2015 เอาไปเลย Best of ชอบมากแล้วล้างเราเล็บไม่แห้งด้วยเพราะเขาเหมือนมีส่วนผสมของน้ำมันแบบที่บำรุงเล็บอะค่ะมันก็เลยแบบว่า ล้างแล้วจะรู้สึกมันๆตรงนี้นิดนึงแต่เราก็อุ่นใจว่าเล็บเราไม่แห้งเสร็จเราจะไปล้างมือหรือไปขัดไปทาครีมอะไรต่อก็ว่ากันแต่ว่าตอนล้างมันไม่แห้งเล็บไม่เสียแค่นั้นเองนะคะ สิ่งสุดท้ายแล้ว best of 2015 คือหลายๆคนอาจจะแบบอีนี่ best of แปลกๆกว่าคนอื่นเขาอะไรเงี้ยก็จริงแหละเรามาดู list เรายังรู้สึกว่ามันแปลกเลยอันสุดท้ายคืออันนี้ค่ะเป็นตะไบเล็บ ตะไบเล็บแบบนี้อยู่ในกล่องแบบนี้ ตะไบเล็บจากเซโฟราเป็น ตะไบเล็บแก้วน่ะมันก็เลยต้องอยู่ในกล่องคือมันมีลักษณะเป็นเหมือนแก้วอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าที่หงชอบเพราะว่า มันใช้ได้นานกว่าตะไบเล็บกระดาษ แต่ว่ามันก็มีข้อเสียนะคือมันตะไบแบบ มันออกเยอะอะเล็บมันจะออกเยอะถ้าเราทำแรงเกินไปอะไรเงี้ยค่ะแต่ตะไบกระดาษมันต้องใช้เวลาถูอย่างงี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยคือแบบเบาๆนิดหน่อยนิดหน่อยมันก็ออกแล้วเพราะฉะนั้นก็ต้องใช้ด้วยความระวังนิดนึงแล้วมันเวลาพกไปไหนก็ต้องใส่กล่องใส่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่า มันโอเคมากอะคือไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนตะไบบ่อยๆแล้วก็อันนี้ก็คือเวลาพกไปก็แบบ สวยหรูดูดีนะแกดูสินี่ตะไบอย่างเงี้ยแต่คือเวลาตะไบ อย่างที่บอกว่าต้องระวังนิดนึงอะค่ะ เพราะว่ามันออก คือเหมือนเขาไม่คมเลยนะ คือจับเนี้ยไม่คม แต่พอตะไบปุ๊บอะมันคมกว่าอันที่เป็นตะไบกระดาษอีกอะเพราะว่าด้วยความที่มันเป็นแก้วมั้ง แต่ว่ามันละเอียดมากเลยนะ ตรงเนี้ยคือละเอียดแบบ ดีอะไม่รู้จะอธิบายยังไง คือมันดีมาก อันเนี้ยชอบมากจริง รู้สึกจะราคา300กว่าบาทมั้ง แต่ว่าถ้าเทียบแล้วอะไม่ต้องไปเปลี่ยนตะไบกระดาษบ่อยๆ ใช้ตะไบแก้วแบบเนี้ยก็ดีอะมันโอเคก็เลยประทับใจ หมดแล้ว รีบพูดเพราะไม่อยากให้วิดีโอมันยาวนะคะ ยังไงก็ถ้าใครชอบอะไรไม่ชอบอะไรก็อย่าเหมือนเดิมค่ะ คอมเมนต์กันมาได้ข้างใต้นี้นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบที่จะแบบดูเป็นรูปเฉยๆหรืออะไรเงี้ย ก็ไปเจอกันที่เพจใช้ดีบอกต่อนะคะ ส่วนใครที่โอเคกับวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะ แล้วก็ Subscribe อยู่ที่ด้านนี้ค่ะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย